ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ ครับมาดู จานเคิงนะ เจ้าสันวัด ตักดินใส่รถดำนะ อื้อ เสียงดังมากครับ ดินลูกรังครับลูกรังเยอะครับ นี่ก็เจ้า เอส เอ็ม ของเรานะ กำลังจะทอยดินตรงนี้ออกนะครับ จะเป็น สระ รูปดอกไม้นะพี่น้องตอนนี้ก็ได้สองมุมแล้วนะ ฝั่งผมได้มุมหนึ่งละ ขุดโดยเจ้า เอส เอ็ม อีกฝั่งหนึ่งขุดโดยจานเคิง เจ้าสันวัตของเรานั่นเองนะครับ นี่นะพี่น้อง ดูลีลาการขับการขุดของจานเคิงนะ ลีลาการตักดินใส่รถดำนะพี่น้องนะ ว้าวสุดยอด ตอนนี้ก็เริ่มแต่งโค้งแล้วครับแต่งโค้งครับ โค้งเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวผมก็ใกล้ถึงทางโค้งเหมือนกันนะ อ๋อเสียหมีถอยมา แพรดแพรดอีกแล้ว อู้ อู้ ว้า ฝุ่นจัด โอ้โห สี่ตักนะพี่น้อง แปรด แปรด แปรดแปรดแปรดไปแล้วนะ ที่ใกล้ๆนะครับ นั่นก็จานเคิงนะ ก็ ฝั่งโน้น ช่วยกันนุย โอ้หลุมลึกครับ อู้ไป อัดหลาดเลย อือหือดูครับ โอ้โอ้ยตะลุมเลยครับ มองไหนไม่เห็นเลยครับ อู้ ฝุ่นตลบอบอวน อืม แดดก็ร้อนนะพี่น้องอู้อากาศแดดแรงมากครับวันนี้ ทีใกล้ๆครับทีตรงนั้นครับ แดดร้อนมากครับ แพรดแพรดแพรด โอ้ สุดจัด อ่ะเจ้ายักษ์ฟ้ามาแล้ว เจ้ายักษ์ของเรา ขับโดยอาจารย์อ้นนะ นี่นะครับ อาจารย์อ้น โอ้ไวจัด แป๊บเดียวครับเต็มครับขึ้นหลังเสือโอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้วอาจารย์อุด นี่ก็เสียหมีแปรดแปรดแปรดหน่อยสิ ออกตัว เบิร์นล้อเลยนะพี่น้อง ถอยลงไปแล้ว กระเจ้ายักษ์ก็ไปแล้ว แพรดแพรดแพรดอืมวู้ ฝุ่นตลบเลยครับ อืม จานเคิงแกวางดินใส่รถดำไม่ค่อยเป็นนะพี่น้อง แกจะวางดินแรงมากเลย แต่แกเคยตักใส่แต่สิบล้อนะ แกทำงาน ดึง slope นะครับ ส่วนมากแกไม่ค่อยตักใส่สิบล้อนะครับ แต่แกฟังไม่ค่อยได้ยินด้วยนะพี่น้อง ก็ไม่ว่ากันเนาะ แต่เรื่องทำงานฝีมือครับระดับเทพเลยครับ ฝีมือมากครับ อ่านอ่านงานทะลุหมดเลยครับจันเคิง ไปแล้วแพรดหน่อยแพรดหน่อย แพรดแพรดหน่อย กดแล้วสิ อือ อือ อืมโหดเกิน อือ กระโดดเดี๋ยวนี้เลยแพรดแพรดอือ สับสับแล้วสิมีสับแล้วพัดเนื้อ <laughs> สับสองสับสามเลยพี่น้องอือขึ้นบ่อไม้ก็โหดแรงแล้วอ่ะ <laughs> อือ ไปเอ้ย ฝุ่นตลบเลยครับ <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ มืดตื้อๆเลยครับ โอ้ฝุ่นจัด โอ้ <laughs> โอ้ นี่เจ้า เอส เอ็ม ของเรานะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะทำ ทางให้รถดำเข้าไปเทข้างในนู่นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ